ส่วนตัวปูนะคะ เป็นคนค่อนข้างใช้ชีวิตลุยๆพอสมควรเลยค่ะ อย่างที่บ้านก็จะเปิดค่ายมวย ก็จะมีการออกกำลังกาย ต่อยมวย วิ่งในสวน รวมไปถึงเวลาที่ไปเที่ยว ก็ชอบใช้ชีวิตแบบลุยๆค่ะ เดินป่าขึ้นเขาทำให้เกิดปัญหาผิวค่อนข้างเยอะค่ะ บวกกับเป็นคนที่ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้ว ลองใช้เครื่องสำอางหรือสกินแคร์หลายๆแบรนด์ก็เกิดอาการแพ้ผดขึ้นบ้าง สิวขึ้นบ้าง หรือบางทีที่ใช้ก็ไม่ค่อยเห็นผลค่ะ จนเพื่อนๆแนะนำให้ลองทานคอลลาเจนดูค่ะ ปูทดลองมาหลายแบรนด์แล้วค่ะ ทั้งถูกทั้งแพง ตัวที่เขาว่าดีกันปูก็ลองมาหมดแล้วค่ะ บางตัวก็เห็นผล บางตัวก็ไม่เห็นผล ตัวที่เห็นผลก็ทานยากค่ะ พอรู้สึกว่ารสชาติไม่ได้เลย เลยลองมาศึกษาเพิ่มเติม และหาโรงงานที่ได้มาตรฐานเพื่อสูตรของเราเองค่ะ ที่เราทานและเห็นผลดื่มง่ายรสชาติดีจนกลายมาเป็น Fenne ค่ะ ถ้าจะให้พูดถึงข้อดีของ Fenne นะคะ ปูมองว่าจุดเด่นผลิตภัณฑ์ คือเราจะเน้นไปทางผู้หญิงยุคใหม่เลยค่ะ วัยทำงานหรือจะเป็นสายลุยกิจกรรมแน่นๆเลยค่ะ ปาร์ตี้หนักๆ และสาวๆที่ย่างเข้าสู่เลขสามค่ะ ปกติคอลลาเจนในร่างกายของคนเราจะเริ่มลดลงตั้งแต่อายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไปค่ะ ส่วนตัวปูปูอายุ สามสิบหก แล้วค่ะ ก็ต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ เลยคิดค้นผลิตภัณฑ์ที่ตอบโจทย์สาวๆยุคใหม่ ในการดูแลตัวเองง่ายๆ เพียงชงและดื่มค่ะ ซึ่งปูได้ทดลองกับตัวเองและคนรอบข้างก่อนค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผิวนุ่มชุ่มชื้น ผิวดูสดใสขึ้น จุดด่างดำดูจางลง ผมร่วงลดลง ปวดประจำเดือนก็น้อยลงค่ะ จากที่ได้ลองกับตัวเอง Fenne ของเรายังเน้นไปทางชะลอวัยด้วยนะคะ ปูคิดว่าสุขภาพที่ดีสร้างด้วยตัวเราเองค่ะ เริ่มจากรักตัวเองไปพร้อมๆกันกับ Fenne ด้วยกันนะคะ
กฐินเองก็เป็นส่วนหนึ่งในผู้ทดลองใช้ผลิตภัณฑ์ ไลฟ์สไตล์ของกฐินจะเน้นไปในส่วนของการทำงาน ลงพื้นที่ช่วยเหลือสังคม ยิ่งตอนทำงานต้องเจอทั้งแสงแดดและมลภาวะต่างๆ ทำให้สภาพผิวมีปัญหาพอสมควร ทั้งผิวขาดน้ำ ผิวหมองคล้ำ สีผิวไม่สม่ำเสมอ จนได้ฉายาว่าน้องเขียวค่ะ และพี่สาวได้แนะนำคอลลาเจนให้ทดลองดื่ม ในช่วงเดือนแรกก็รู้สึกว่าผิวดีขึ้น กระจ่างใส แข็งแรง จนคนส่วนใหญ่ทักว่าไปทำอะไรมา ดูดีกว่าแต่ก่อน มันทำให้เรารู้สึกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นค่ะ ด้วยการที่เรารู้ว่าพี่สาวเราเป็นคนใส่ใจทุกรายละเอียด ชอบดูแลตัวเอง ยิ่งทำให้กฐินมั่นใจในผลิตภัณฑ์นี้มาก จนอยากส่งต่อให้ทุกคนได้รับสิ่งดีๆไปด้วยกันค่ะ
อีฟเองทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ ก็จะมีตารางงานที่ยุ่งวุ่นวายมาก บางครั้งหาเวลาออกกำลังกายหรือดูแลตัวเองแทบไม่ได้เลย ก็เลยหาตัวช่วยในการดูแลตัวเองค่ะ อย่างทานคอลลาเจนค่ะ ซึ่งอีฟเองได้ลองแบรนด์อื่นมาเยอะมากค่ะ แต่ก็ยังไม่เจอคอลลาเจนที่ถูกใจ เพราะส่วนมากจะมีส่วนผสมของแป้งทำให้น้ำหนักเพิ่มขึ้น จนได้ทดลองเฟนเน่ของพี่ปูค่ะ ที่รสชาติดีดื่มง่าย แถมไม่มีแป้งด้วยค่ะ พออีฟได้ลองประมาณหนึ่งเดือน ก็รู้สึกผิวดีขึ้น จนเพื่อนร่วมงานแปลกใจเลยทักว่าทำไมผิวถึงดีขึ้น และสดใสกว่าเดิมค่ะ อีฟเลยอยากให้ทุกคนมีโอกาสได้ลองเฟนเน่ค่ะ ก็เลยคิดกับทีมว่าจะทำยังไงให้คนเข้าถึงผลิตภัณฑ์ดีๆได้ง่าย และคนซื้อจะได้ประโยชน์สูงสุดค่ะ เลยคิดว่าระบบตัวแทนน่าจะตอบโจทย์ที่สุดค่ะ
ปอเองทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ แล้วก็เป็นคุณแม่ลูกสอง ด้วยความที่มีสองบทบาท เลยไม่มีเวลาดูแลตัวเอง จนมาเจอน้องอีฟ แล้วเห็นว่าน้องเขาสวยกว่าเมื่อก่อนมาก ก็เลยถามเคล็ดลับจากน้องเขาค่ะ น้องอีฟก็ลองแนะนำให้ทานเฟนเน่ดูค่ะ แล้วก็เห็นผลจริงค่ะ แถมยังทานง่ายอีกด้วย เราก็เลยแนะนำให้เพื่อนทานต่อ และเพื่อนที่ได้ลองก็อยากกลับมาสั่งซื้อเพิ่มค่ะ ปอเองก็ไม่คิดว่าจะได้ผลลัพธ์ที่ดีขนาดนี้ ประกอบกับทางเฟนเน่มีนโยบายในการเปิดรับตัวแทน ปอก็เลยไม่รอช้าที่จะสมัครค่ะ เพราะเห็นว่าเฟนเน่เป็นสินค้าที่ดีจริงๆ ปอเลยอยากส่งต่อสินค้าดีๆแบบนี้ให้ทุกคนค่ะ
พวกเรามั่นใจในคุณภาพและผลิตภัณฑ์ และอยากให้เพื่อนๆมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเฟนเน่และได้ส่งต่อสิ่งดีๆให้กับคนอื่นๆ แล้วเจอกันนะคะ